สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้งร้อยแปด Life ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำกระชายสดน้ำผึ้งมะนาวนะคะ น้ำกระชายเป็นน้ำที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากระชายเขาจะมีประโยชน์เนาะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยนะคะสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาชมส่วนผสมนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ หัวกระชายสดนะคะ หัวกระชายสดตรงนี้ก็มีน้ำหนัก สามร้อย กรัมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเกลือค่ะ มีน้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดธรรมดานี่แหละที่เรากินกันเนาะ ในขวดนี้ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแบบไหนก็ได้เนาะ น้ำผึ้งแท้ แม่ผึ้งซื้อมานะคะนี่ แล้วก็จะมีมะนาวค่ะก็ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำเปล่าแบบนี้เป็นน้ำดื่มหรือว่าเป็นน้ำต้มสุกจะต้มใส่ใบเตยแบบเพิ่มความหอมก็จะได้มีความหอมของใบเตยเนาะแต่แม่ผึ้งไม่ได้ต้มนะคะ วันนี้แม่ผึ้งจะใช้เป็นน้ำเปล่าปกตินี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะมาล้างทำความสะอาดหัวกระชายก่อนนะคะแม่ผึ้งได้ล้างน้ำเปล่าไปแล้ว สองสาม รอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ไม่สะอาดพอเนาะเพราะเราต้องนำมากินแบบสดๆเนาะแม่ผึ้งก็จะใช้นี่นะคะ เพื่อนๆเบกกิ้งโซดานะคะ จะใช้เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาเนาะเบกกิ้งโซดานะคะหนึ่งช้อนชา เกลือแกงนะคะหนึ่งช้อนชาเนาะแล้วเราก็แช่น้ำเบกกิ้งโซดากับน้ำเกลือเนาะเอามาแช่กระชายแบบนี้นะคะ เพื่อกำจัดไข่พยาธิกำจัดสิ่งสกปรกกำจัดไอเศษฝุ่นเศษขี้ดินเนาะที่จะฝังตัวอยู่ในหัวกระชายเนาะให้เขาหลุดออกมานะคะ เราก็จะแช่ไว้แบบนี้ประมาณสิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วแต่ความชอบของเราเลยเนาะแล้วแต่เราสะดวกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาล้างน้ำออกนะคะ แช่หัวกระชายเอาไว้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็นำมาล้างน้ำออกเนาะเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปรับประทานแบบสดๆเนาะ เราก็ขัดๆเนาะ เราก็จะนำหัวกระชายนะคะ มาซอยนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อที่ เวลาเราจะนำไปปั่นก็จะได้ปั่นง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งก็ได้หั่นหัวกระชายเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปปั่นกันค่ะ ต่อไปเราก็นำหัวกระชายนะคะ ไปปั่นเนาะ ใส่โถปั่นน้ำผลไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ ปั่นละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะได้ไอหัวกระชายปั่นนะคะ แบบ เป็นแบบน้ำเข้มข้นแบบนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะมาเท กรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ในส่วนที่เรา กรองออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะนำน้ำมาปั่นอีกรอบได้นะคะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นได้อีกครั้งเนาะ แต่ว่าแม่ผึ้งจะแยกออกนะคะ ถ้วยนี้แม่ผึ้งจะแยกออกต่างหากเนาะ แม่ผึ้งจะปั่นใหม่นะคะ อันนี้จะแยกออกเนาะ แม่ผึ้งจะใส่น้ำใหม่นะคะ โถนี้ แม่ผึ้งก็จะเติมน้ำไปอีกห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นกากเราปั่นอีกหนึ่งครั้งเนาะเดี๋ยวเราจะมากรองออกนะคะ แม่ผึ้งก็จะได้น้ำกระชายออกมาเป็นสองถ้วยเนาะถ้วยใหญ่คือแบบหัวเชื้อเลยนะคะแบบคุณภาพแน่นมากเลยส่วนถ้วยเล็กก็จะเป็นแบบว่าเราปั่นไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาปั่นอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆก็จะได้ เราก็รับประทานได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะต่อไปเราก็มาทำการกรองค่ะ อันนี้ที่เราปั่นเป็นครั้งที่สองเนาะในถ้วยเล็กนะคะ เห็นไหม เราก็ไม่ต้องเอาหมดเนาะ นี่ เพื่อนๆอย่างงงนะไม่เพิ่งสลับถ้วยนะคะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะน้ำครั้งที่หนึ่งจะเข้มกว่าครั้งที่สองจะอ่อนกว่านะคะ อย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะคะ เพราะว่า เขาจะมีรสขมเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำกระชายดื่มกันค่ะเพื่อนๆน้ำกระชายสดนะคะเราจะสามารถดื่มได้แบบ สดๆแบบนี้เพียวๆแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะถ้าเพื่อนๆสามารถดื่มได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะมีรสชาติ เอ่อขมนิดๆเนาะแต่ก็รสชาติกระชายแบบเน้นๆเลยนะไม่เหมือนที่เราเอาไปใส่กับข้าวใส่น้ำยาขนมจีนอะไรนะจะไอ้ส่วนนั้นเรามีแค่กลิ่นเนาะแต่ส่วนนี้เราจะเป็นได้รสชาติขมก็ไม่ใช่ว่าขมมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผึ้งจะชิมให้เพื่อนๆ ชมเนาะ ส่วนนี้คือน้ำกระชายสดคั้นน้ำแรกเลยนะคะหัวเชื้อเลยนะเข้มข้นเลยนะ ไม่ขมนะ ขม เริ่มต้นนิดเดียวเองพอต่อมาก็หายไปเลยนะคะกินง่ายนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปถ้าเราไม่สามารถที่จะดื่มสดแบบนี้ได้เราก็จะมา ผสม กับน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเกลือแล้วก็น้ำผึ้งนะคะนี่เลยเนาะเดี๋ยวเรามา รับประทานด้วยกันจ้ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ารับประทานไม่ได้เนาะก็จะใส่เกลือไปประมาณนี้ อันนี้คือช้อนแม่ผึ้งรับประทานเองเนาะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ สัก หนึ่งช้อนชาเนาะ น้ำผึ้งนะคะ ก็สักหนึ่งช้อนชาเนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่นะเราก็จะมาดื่มนะคะ อืม แต่ว่า กินง่ายกว่าที่เราไม่ไม่ปรุงเนาะ นี่นะคะ แม่ผึ้งก็จะผสมแบบใส่น้ำแข็งเนาะ นี่นะคะ น้ำกระชายหัวเข้มข้นนะคะ ใส่น้ำปะใส่น้ำปริมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำผึ้ง ช้อนใหญ่นี่เลย แล้วก็น้ำมะนาว สองช้อนชา แล้วก็เกลือ ปลายช้อนชา นี่นะคะ อืม โอ้ยเย็นชื่นใจ รับประทานง่ายนะคะเพื่อนๆ อืม เพื่อนๆปรุงรสชาติ ตามใจชอบเลยนะคะ แม่ผึ้งบอกไม่ถูกนะว่ารสชาติไหนจะอร่อยเนาะ เพราะว่าเราต้องปรุงตามใจที่ตัวเองชอบนะคะ แม่ผึ้งว่าพอดีแล้วนะ ในแก้วนี้นะคะ ใส่น้ำแข็งด้วย อืม สดชื่นมากเลยนะคะ รับประทานไม่ยากนะคะ แม่ผึ้งกินเกือบหมดแล้วเนี่ย น้ำห้าร้อย มิลลิลิตร ที่แม่ผึ้งปั่นนะ เหลือแค่นี้เอง <laughs> แม่ผึ้งกินเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ส่วนนี้ก็เป็นน้ำที่ปั่นรอบสองนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร เหมือนกันเนาะ แต่ยังไม่ได้รับประทานก็เก็บเอาไว้ แม่ผึ้งก็จะไม่ผสมอะไรเลยเนาะ แบบว่าจะไม่ผสมน้ำนะ ก็จะกินได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกินยากเพื่อนๆก็จะใส่น้ำแบบแบบเจือจางลงได้นะคะ อย่างที่เป็นหัวเชื้อเข้มแบบนี้เนาะเป็นส่วนเข้มข้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใส่น้ำแบบว่าใส่เอ่อหัวกระชายส่วนหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำอีกเท่าตัวส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะได้ละลายเจือจางกันไปจะได้รับประทานได้ง่ายๆ แต่แม่ผึ้งรับประทานได้สบายมากเลยนะคะแม่ผึ้งคิดว่า รับประทานง่ายมากนะ ถึงจะดื่มเปล่าๆแบบไม่ต้องผสมน้ำไอ้น้ำมะนาวหรือน้ำผึ้งหรือเกลือนะแม่ผึ้งก็รับประทานได้นะคะ อร่อยด้วยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้จะคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งต่อๆไปค่ะ วันนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ